เก็บ 6 ดาวกับปลาทองทำยังไง มาดูกัน ในซีซั่นนี้ในชั้นที่ 20 เราจะเจอกับบอสใหม่ นั่นก็คือปลาทองนั่นเอง ตัวนี้จะมี key อยู่ว่าปลาทองจะมีความสามารถในการสะท้อนความเสียหายใส่เรา ทุกๆ ครั้งที่เราตีติดบล็อก นอกจากนี้ปลาทองจะทำการปรับเลือดเราให้เหลือ 30%แล้วก็สามารถ heal ได้ ในความยากแบบ 6 ดาวปลาทองจะลดความเสียหายจากการบล็อกลงอีก 30%นอกจากนี้ปลาทองจะปรับเลือดเพิ่มขึ้นเป็น 4 เป้า และความเสียหายจากการสะท้อนจะแรงขึ้นเป็น 1,500 วิธีเอาชนะปลาทองก็คือ เราจำเป็นจะต้องทำให้ทุกตัวของเรามี crit rate 100%ทุกตัวให้ได้ เพราะว่าหากเราตี crit เนี่ย มันจะไป cancel การบล็อกของปลาทองทำให้เขาไม่สามารถสะท้อนใส่เราได้ โดยทีมที่เชใช้จะเป็นเซอิน เวเลกา heal 2ตัว และก็แมว 1 ตัว ตัว heal จะเป็นตัวอะไรก็ได้ ขอให้เป็น heal มู แล้วแมวจะเป็นแคตตี้หรือโคลอีก็ได้ แต่แคตตี้จะเก่งกว่านะ เพราะสามารถลดบล็อกได้ และ buff ให้เซอินได้ พอเราเข้าเกม เราจะใช้ skill โจมตีของเซอินโดยทันที พอปลาทองลดเลือดเรา เราจะใช้ skill heal เพื่อให้ไม่ตายจากการโจมตีครั้งต่อไป หลังจากนั้นเราจะใช้ skill buff crit ต่อด้วย skill ตัด heal ของแมว แล้วเราก็จะวนกลับไป heal ก่อนรับการโจมตีของเพตันอีกครั้ง สุดท้ายเราก็จะมาวนที่จุดเริ่มต้นของ loop นั่นก็คือการใช้การโจมตีของเซอิน เราจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนปลาทองตาย ซึ่งมันจะนานแบบมากๆ และนี่แหละคือวิธีการเอาชนะปลาทอง ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด follow แล้วมาเจอกันในไลฟ์นะครับ